อ่ะสวัสดีครับ ครับสีเข่าอยู่บ่ครับตอนนี้
ครับผม
การสีเข่าเนี่ยมันสีเทือเดียวนี่มันแล้วบ่ครับ
แล้วครับ
แล้วเทือเดียวเลยบ่ในขั้นตอนเดียวเลยบ่
ครับผม
อ๋อเขาเอิ้นลงสีหยังครับแนวนี่
ตัวนี้ สองหินครับ
เขาเอิ้นสองหินบ่ครับ
ครับสองหินนอน
เอาแบบหินเดียวก็มีบ่
แม่นครับ
คันหินเดียวมันเป็นจังได
มันสิสีทีเดียวสีสองเรือ แต่ตัวนี้นี่สีทีเดียวเป็นเม็ดเลย
อ๋อ คือคันสองคันสองหินนี่สีสีข้างเดียวแล้วเลยแต่แต่ถ้าหินเดียวต้องสีสองเทือบ่ครับอ๋อเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่น แม่นครับ
อันนั้นห้ามมันบ่ครับที่มันออก
แม่นครับ
อ๋อ ครับ เอาคุณผู้ชมมาเบิ่งโรงสีนะครับพี่น้องครับ เขาเอาเขาเทใส่นี่บ่ครับ
ครับ
อ๋อเอาเขาเทลงตรงนี้นะครับพี่น้องครับ มาเนี่ยก็ข้าวสารข้าวสารก็มาออกที่เนาะครับรอบ ข้าวสารก็ลงนี่เลย
แม่นครับ
มันก็มีสองช่องครับ
ไหนครับ
คือคือมันก็มีสองช่องว่าตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวนี้เขาป้ายครับ
โอ้
เขา
ตัวนี้เขากินเนาะเขาดีๆอืมอันนี้เขาปลายนะครับพี่น้องครับเขาปลายออกนี่
แม่น
สองหินหน่อยบ่ครับเด็กเขาเอิ้น โรงสีสองหินหน่อย
ยี่สิบแปดยี่สิบสี่
โอ
ยี่สิบแปด้ยี่สิบสี่
เก้าสิบแปดสิบสี่ครับ บ้านนี้บ้านบ้างชมพู่บ่ครับ
ครับวังชมพู่
ตำบลยังครับ
ตำบลเวียงเหนือ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ ครับ
โรงสีสองหินนะครับพี่น้องครับ อ้าวคนกับเจ้าเขามาใจ นะครับโรงสี โอ้เป็นแนวนี้นะครับพี่น้อง แล้วมาเบิ่งเพิ่นเอาเข่าลงนะครับพี่น้องครับ การสีเข่านะครับพี่น้องครับ ถ้ำนะครับ การ ต้นถ้ำ โอ้โอ้ไหลแล้วครับพี่น้องครับ ร่องนี่เป็นเขา สีออกมาเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นข้าวปลาย เพราะนั้นไม่นี่ยังครับ
ก็นั่นเขาเอาไปที่ครับ
นี่บอกเอาเอาไปกินด้วยกันหนึ่งก็หนึ่ง
ก็ก็จะหนีเป็นห้องแก
อ๋อห้ามแก่ผมก็ได้ห้ามอ่อนมา อ๋อห้ามอ่อนอยู่ฟังพุ่นอ๋อ ตัวนี้ห้ามอ่อนห้ามแก่นะครับพี่น้องครับ อันนี้รำแก่เพิ่นว่า ห้ามแก่
รุ่นนี้ยี่สิบห้าปีที่แล้ว
โอ้ทนเนาะครับเนาะ สมัยยี่สิบห้าปีนี่ซื้อมาติดตั้งนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สมัยนั้นแสนสองหมื่นห้าพัน
อันนี้ไม่เลยบ่ครับสมัยนั้นเนี่ย
สมัยนั้นแกกอง
แสนสองเลยบ่
ไม่ แสนสอง
คันมันสมือนี่คือสิบ่ได้เนาะผมว่า หรือได้อยู่บ่
ประมาณ เกือบสามบ่พอถึงสามกัน
เออสองแสนกว่าเนาะสมัยนั้นมันถือแน่เนาะโอ้ได้ยี่สิบห้าปีแล้ววะดิ
ครับ โอ้ย สี่สิบสาม
โอ้นั่นเนาะครับเนาะ ใส่เด็ดใส่เด็ดใส่เด็ดทนในนั่นเนาะครับเนาะนี่ครับเจ้าของโรงสีมัน อ่ะเดี๋ยวจะพามาเปิดทั้งทีครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับ ลำอ่อนเพื่อนว่านะลำอ่อนอยู่หมองนั้นลำอ่อน สุดยอด เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเมื่อขอบคุณครับสวัสดีครับ